การไม่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่มีแผนการอะไรในชีวิต ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ มันคือสิ่งที่เราพอใจ มันคือสิ่งที่เป็นสไตล์ของเราเนาะ มันเป็นวิถีชีวิตของเรา ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก มันขึ้นอยู่กับความชอบ มันขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละบุคคลนะคะ ดังนั้นเราจะไม่เอาเรื่องของคำว่าเป้าหมายชีวิต มากดดันตัวเอง ถ้าเราไม่ชอบเราไม่ต้องเอามากดดันตัวเอง แต่วันนี้ลุงจะมาพูดถึงข้อดีของการมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่มีไม่เป็นไรนะ แล้วก็ยังไม่ได้มีแผนการว่าจะมี ก็ไม่ต้องกดดันตัวเอง เพราะหลายๆคนอะลุงเข้าใจ เวลาที่เราอยู่ของเราอย่างเงี้ย เรามีเงินใช้ไปไปแบบในการดำเนินชีวิตไปวันๆ เราเงินเราเพียงพอต่อการใช้จ่าย ซื้อของใช้ ซื้อของที่จำเป็น ได้ไปนั่นไปนี่ด้วยเงินที่เราหามาได้เท่าเนี้ย คือมันพอแล้วอะ มันก็ไม่เดือดร้อน เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปมีแผนในชีวิตนึกออกไหม ลุงเคยเป็นคนนั้นมาก่อน เคยเป็นคนนั้นมาก่อน การเงินก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่า มันก็มีอยู่เท่านั้น มันก็มีอยู่เท่านั้น ก็พอกับการใช้จ่ายของตัวเอง ของครอบครัว ซื้อของที่ตัวเองต้องการ อยากไปเที่ยวไปกินอะไรได้ ได้ ได้พอแบบพอดีประมาณนั้นเถอะอะ แต่ทีนี้มาพูดถึงปัจจุบันนี้ ลุงเป็นอีกคนหนึ่ง คนที่มีเป้าหมายชัดเจน ในทุกๆด้านเลย ลุงก็เขียนเลยมีด้านไหนบ้าง อันแรกสุขภาพ เป้าหมายด้านสุขภาพ เป้าหมายด้านการงาน เป้าหมายด้านการเงิน เป้าหมายธุรกิจ เป้าหมายทุนการศึกษาของลูก เป้าหมายการลงทุน กองทุนต่างๆ อสังหาริมทรัพย์ อ่าว่าไป คือมันเป็นเป้าหมายเป็นแผนการนะ มีบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว มีบางอย่างที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่มั่นใจว่าจะเกิดขึ้นแน่นอน เพราะลุงเขียนแผนชัดเจน มีกองทุนเกษียณต่างๆ ก็เขียนมันลงไป มันดีกว่ายังไงใช่ไหม กว่าตอนที่เราไม่มีแผนการอะ มันดีกว่าตรงที่ว่า เรา เรา เรารู้เลย ถ้าเราแบบ สมมติแก่ไป เราไม่เดือดร้อนแน่นอน เพราะแผนเราชัดเจนแล้ว แล้วเราตอนเนี้ยเรากำลังดำเนินการทำมันอยู่ ทำมันอยู่ แล้วเราจะค่อยๆเติมลงไปทีละกล่อง ทีละกล่องในแผนการที่เราวางอยู่ สมมุติว่ามันเป็นกล่องเปล่า มันมีแค่แผนอะ แผนว่าอันเนี้ยฉันจะใส่เงินจำนวนนี้ลงไปสำหรับกล่องนี้ กล่องนี้ กล่องนี้ มันมีการเติมเข้าไปแล้วในบางกล่อง เพราะว่าทุกวันนี้ทุกอย่างมันต้องใช้เงินใช่ไหมทุกอย่างมันต้องใช้เงิน ดังนั้นทุกแผนนั่นน่ะมันคือมันมีเงินเป็นตัวช่วยที่สำคัญที่สุดในการทำให้มันดีให้มันประสบผลสำเร็จ อย่างเรื่องของด้านสุขภาพใช่ไหมคือมันเขาเรียกอะไรสุขภาพมันเป็นเรื่องที่สิ่งที่สำคัญที่สุดอะทรัพย์สมบัติที่สำคัญที่สุดมันคือร่างกายและสุขภาพของคนเรา เพราะว่าถ้าไม่มีสุขภาพและร่างกายของเราแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถที่ไปทำงานหาเงินมาได้เลย เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาได้ทุกวันนี้ก็เพราะเรามีร่างกายและสุขภาพนี่แหละ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนไปหาเงินตรงนั้นมา ใช่ไหมคะ มีสมอง มีร่างกาย มีสายตาที่มองเห็น มีปากที่พูดได้ มีมือที่หยิบจับได้ ที่เขียนอะไรได้ ที่พิมพ์อะไรได้ ซึ่งจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ ลุงเลยให้ความสำคัญที่สุดเลยกับสุขภาพและร่างกาย ลุงก็ดูว่าทำอะไรได้บ้าง ประกันสุขภาพ ก็ใส่ไปเลย มีแผนอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นอะไรไปแล้วอะเราจะได้รับการรักษาพยาบาลที่ดี ไม่ลำบากเลย โรงพยาบาลดี การรักษาพยาบาลที่ดี และมีวงเงินที่ cover กับพวกนั้นได้ โรคร้ายแรง อุบัติเหตุฉุกเฉิน อะไรเงี้ย อันเนี้ยคือแผนการเรื่องสุขภาพละ แล้วก็จะมีเรื่องของการซื้อคอร์ส ออกกำลังกายต่างๆด้วยนะคะ ซื้อคอร์สออกกำลังกายต่างๆ เพราะว่าออกอยู่ที่บ้านได้ไหม ลุงว่าทำได้ ถ้าถ้าใครแบบขยันทำได้เนาะ แต่ทีเนี้ยเวลาเราไปเอ่อมีมีเทรนเนอร์อะไรให้เราอะสำหรับคนที่สามารถแบบมีกำลังจ่ายนะ ซึ่งลุงก็จะเป็นหนึ่งในคนที่สามารถมีกำลังจ่ายแน่นอน ลุงมั่นใจมาก ก็ใส่ลงไปด้วยว่าคอร์สออกกำลังกายแบบนี้แบบนี้ อ่ะพิลาทิสอะไรก็ว่าไปโยคะอะไรก็ว่าไปก็คือดูแลเอาสุขภาพก่อนอันดับแรก มาอันดับสองก็คือเรื่องของการเงินอ่ะการเงินเราก็คิดไปเลยว่า มันจะมีเงินอะไรบ้าง เงินเก็บไง เงินใช้ เงินเก็บ เงินที่ไว้ลงทุนต่อยอด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำทำเขียนเขียนเขียนลงไป โดยข้อมูลพวกนี้นะ ลุงก็หามาจากใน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 อินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ ความรู้จากโค้ชเรื่องการเงินต่างๆ โค้ชด้านการพัฒนาความคิดต่างๆเนี่ยแหละ ลุงก็เอามา adapt เข้ากับตัวเองเขียนแผนลงไป แล้วก็เรื่องของทุนการศึกษาลูกอะเรารู้เลยว่าลูกเราจะเรียนเราอยากให้ลูกเราเรียนอะไร ที่ไหนยังไง เราก็ไปหาเลยถ้าโรงเรียนแบบเนี้ยต้องใช้ทุนให้งบเท่าไหร่ แล้วถ้าเท่านี้เท่านี้ปีมันต้องเท่าไหร่ เราก็เขียนเลขมาเลยว่าทั้งหมดมันต้องใช้เท่านี้ตั้งแต่อายุเท่านี้จนถึงเท่านี้ อ่ะมันก็ชัดเจน แล้วก็มาในเรื่องของอ่าการลงทุนธุรกิจเนาะธุรกิจว่าเราอยากทำอะไรบ้างเขียนลงไปเลยมีอะไรอยู่ในหัวเรื่องของเอ่อธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายสกินแคร์ต่างๆก็มีเหมือนกันเรื่องเสื้อผ้าก็เขียนลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยพอข้อดีของมันคือมันชัดเจนไง มันชัดเจนเรารู้เลย ทุกวันเนี่ยเราตื่นมาเราทำเพื่ออะไร เนี่ยแหละ ไอ้ที่เขียนไว้หมดนี่แหละ มันชัดเจน มันทำให้ทุกวันเนี้ยลุงมีกำลังใจและมีความสุขมากๆ ที่จะตื่นมาใช้ชีวิตตื่นมาลงมือทำงาน ตื่นมาลงมือ ลุยไปหาเป้าหมายพวกนั้นน่ะ เพราะบางช่องอ่ะมันยังว่างอยู่เลย บางช่องมันยังว่างอยู่เลย แต่ท้อไหม ไม่ท้อ เพราะบางช่องมัน fill up มัน fill ไปแล้ว มันแบบเขาเรียกอะไรคะ มัน มันเติมไปแล้ว มันเติมไปแล้ว อาจจะไม่ได้แบบเต็มขนาดนั้น แต่มันมีเติมไปแล้ว เนี่ย อ่า ประมาณนั้น นี่แหละลุงก็เลยจะมาบอกว่า ใครที่ยังไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะ คุณไม่ต้องรู้สึกกดดันหรือเครียดเวลาเห็นคนอื่นเขามีเป้าหมายในชีวิต เพราะว่าคนเราอะ สไตล์ ไลฟ์สไตล์มันต่างกัน ลุงก็เคยเป็นคนที่รู้สึกว่าโอเคแหละกับเท่านั้นที่มีเมื่อก่อน เพราะมันไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไม่ได้เดือดร้อนใคร ก็มีรายได้อยู่ รายได้ประจำ ก็ไม่ได้คิดที่จะไปต่อยอดทำอะไรเพิ่มเติม เพราะว่าเราก็มีเงินเดือนอยู่ สามารถเอามา เอ่อ ใช้จ่ายในสิ่งที่เราอยาก อยาก อยากได้ สามารถซื้อในของที่เราอยากซื้อ อยากได้ อยากกิน ไปกินอาหารอะไรอย่างนี้ได้ ไปเที่ยวไปปาร์ตี้ได้ อ่ะ ทำได้หมด เนี่ยเราก็เลยไม่เดือดร้อนอะไร นึกออกไหมคะ ดังนั้นไม่ต้องกดดันนะ วันนี้ลุงแค่จะมาบอกถึงข้อดีเฉยๆของการที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าชีวิตเราอะ มัน มันเขาเรียกอะไร อะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นแหละ เออ มันก็ต้องมีการวางแผนไว้ เนี่ย อย่างเรื่องของประกันสุขภาพเอ่ย เรื่องของทุนการศึกษาลูกเอ่ย เรื่องของการลงทุนต่อยอดธุรกิจเอ่ย เรื่องของกองทุนเกษียณเอ่ย เพราะเราก็อยากจะแก่ไปแล้วมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่เดือดร้อนลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยคิดไปถึงตอนนู้นแล้วนะ ซึ่งลุงอยากจะคิดได้ไวกว่านี้ ตอนนี้ สามสิบห้า ย่าง สามสิบหก แล้วเพิ่งมาคิดได้ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่ายังไม่สาย ยังโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่ และคิดได้ในตอนที่สุขภาพยังแข็งแรงสมบูรณ์ สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่และทำมันได้อย่างเต็มที่เหมือนกันนะคะ อยากจะมาเป็น เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ เผื่อว่าอันเนี้ยแนวคิดนี้หรือข้อมูลเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์ เพราะว่าใช้กับตัวลุงเองแล้วมัน work มากๆเลย ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ และขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพที่ดี มีวันที่ดี มีความสุขนะคะ